ไงบ้างไม่ได้อร่อยไหมครับลูก
อร่อยแบบมีความสุขเลยค่ะ
ร้านนี้ก็มีชื่อนะเจม ที่อะไรครับ เบรุต
ถ่ายรูปนะแผนกถ่ายรูปนะคะพี่เนี่ย ยาวมาก item นะคะที่ทำสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ
Make it here for okay Thai people, and the customer Arabic also like it. Indian like it, but we make it vegetarian. May mean a man oil of fish.
No,
Me vegetarian one, I mean a man for okay ด้วย Okay.
ขอบคุณค่ะ อร่อยมาก ๆ ค่ะ
ร้านนี้ก็มีชื่อนะเจม ที่อะไรครับ เบรุต เป็นไงบ้างไม่ได้อร่อยไหมครับลูก
อร่อยแบบมีความสุขเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นลิซ่ามากินเผ็ดจริงๆแล้วบางทีกินทานเผ็ดแล้วไม่ได้คิด ปากไม่ได้คิดว่าเผ็ดมาก แต่ว่าก็จะ
เหงื่อไหล
เหงื่อออก
หัวใจใช่ไหมคะความอร่อย
Everything okay ไหม
Everything ไม่โอเคเลยอ่ะโดน
โอ้ไม่โอเคเลยดู
โอ้ my God.
ไม่ เหลือเลย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะบุญทำอะไรมาก็ไม่รู้
ไม่เหลือเลย
เขาก็จะใส่ถ้วยนี้ถ้วยแบบนี้เลยนะ นี่ไงเขาจะมีน้ำตาล
รับอะไรเพิ่มไหม
โอ้ไม่เอาแล้วพอแล้ว
น้ำตาลได้
ก็นี่ก็แหละใส่ไอ้เนี่ย
แต่ว่ามีสะระแหน่หรือมีอะไรเข้าไป
สะระแหน่
แล้วเขาอาจจะมีอย่างอื่นเข้าไปในนั้นด้วยมั้ง
ไม่มีไอ้เนี่ยแหละแล้วก็สะระแหน่แต่พอเราไปเนี่ย เดี๋ยวมาไม่ถึงเลบานอนนะ
ยกกินให้เต็มปากเต็มคำ ถ้ากินน้อยๆอาจจะไม่อร่อยต้องกินให้เต็มปาก จริง
ใช่ไหม แล้วกินกับน้ำชา
เหมือนข้าวเหนียวเปียก
มันก็เดี๋ยว
เป็นเย็นๆอ่ะ
เย็นเย็น
ใช่ ไปเย็นๆใช่
ก็อร่อยนะ
อร่อยไหม
โต้ไหม photo ไหม
See you. Photo. ยามา
photo photo
photo ได้
เอา photo ได้เร็ว
Yeah. ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ photo.
ไม่รู้สิ
ไม่รู้เหรอ ไม่ใช่เป็นไร มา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  โอเค
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าวเป็นถ่ายรูปนะคะ
อ่า Yeah.
เจฟมาอยู่ฝั่งนี้ดิ เจฟมาอยู่ฝั่งนี้เจฟอะไรของเจฟแบบ
โอโอเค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 